กิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2563 จังหวัดสุพรรณบุรี และพสกนิกรชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมจัดกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายณัฐภัทร
พระปิย
สุวรรณประทีป
มหา
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
รา ชเหนือหัวของปวงประชา
เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา
ทั่วพื้นล่าทรงเป็นมิ่งขวัญ
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
แดนสยาม
และพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวลือพระนา
ตามโครงการกองทุนพระปิยมหาราช โดยมีชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุพรรณบุรี
ม กษัตราองค์ที่ห้าแห่งจักรีวงศ์ทรงเลิกทาสสิ้น
นำโดยนางนภัสสรสุวรรณประทีปประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดสุพรรณบุรี นางรัตนาภรณ์ยั่งยืนและดร. ศิริพร อินใจเอื้อ
นา
คณะทำงานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุพรรณบุรี
ประชา ได้เท่าเทียมกันส่งเสริมการคมนาคมสะดวกสบาย
เข้าร่วมวางพวงมาลาในครั้งนี้ด้วย ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.
ทรงก่อตั้งการรถไฟรถรางสร้างถนน
เอกพันธ์อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนางจารุวรรณ พูลสวัสดิ์
หนทางมากมา
รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
ย และทรงก่อตั้งการประปาและไปรษณีย์
หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
ทรงใช้
ได้เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย
ธนบัตร แทนพบด้วงเพื่อใช้จ่าย
ณพระบรมราชานุสาวรีย์
การศึกษา
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
นั้นนา ทรงรุดยาเล่าเรียนต่างแดน
สนามด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
เปิดโรงเรียนทั่ววัดวา ให้ประชาได้อ่านเขียน ทรงภาคเพียรประพาสยุโรปถึงสองครา ทรงเยี่ยมเยียนไพรฟ้าถามทุกสุขทั่วสยาม ทรงนำไทยพ้นภัย